สวัสดีค่ะ นี่แหละคือศัตรูของพริก มันหลบไปแล้วค่ะ มันคือเพลี้ย เกลียดมันมากเลย เกลียดจริงๆ เป็นล้านๆตัวเลยนะคะ โอ้โห มีความสุขเหลือเกิน มันหลบไปแล้ว นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้ใบนั้น นั่นค่ะ นะ นู่น โอ้โห มีความสุขมาก เดินหาว่าจะดูดน้ำเลี้ยงตรงจุดไหนดี หรือไม่ตอนนี้อิ่มแล้ว ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ เป็นล้านตัวเลยแหละ พอมันโตมันจะมีปีก ปีกมันจะดำๆ แล้วมันก็จะบินว่อนค่ะ มีอยู่ปีหนึ่งเต็มกระจกเลย ตื่นเช้ามามองที่กระจกค่ะ มันเกาะอยู่ตามกระจก มันจับอยู่บนกระจกนะคะ พืบเลย ชาวไร่ชาวสวนนะเขาถึงได้กำจัด ถ้าคิดในถึงว่าทำลาย เป็นการทำลายชีวิตของเพลี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ไหวจริงๆนะคะ ปลูกแล้วมันมาดูดน้ำเลี้ยง ถ้าไม่กำจัดค่ะ พริกตายหมดจริงๆ มะกรูดมันยังกินจนตายเลย มะกรูด ยะนาง มันหลบไปแล้ว เพลี้ยทั้งนั้น เพลี้ยทั้งนั้น โอ้โห ไม่เป็นไร มีวิธี ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม นู่นนะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นตัวเขียวๆ ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ